ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับวันนี้ผมมีเหรียญพัดยศนะครับเลื่อนสมณศักดิ์พระราชภาวนาวชิรคุณหลวงปู่จื่อพันธมุตโตวัดเขาตะเงาะอุดมพร จังหวัดชัยภูมินะครับมา แกะลุ้นเนื้อให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหลืออยู่ประมาณ ประมาณยี่สิบลุ้นสุดท้ายนะครับนี่คือหลังที่สองนะรุ่นนี้จัดสร้างโดย คุณป๋องสุพรรณนะครับเซียนพระชื่อดัง นะชุดนี้นะฮะอยู่ตรงหน้าท่านนี้เขาเรียกว่าชุดกรรมการอุปถัมภ์นะครับซึ่งสร้างแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าลังนะครับปกติผมก็เปิดอยู่รุ่นละหกร้อยบาทนะครับนะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันแล้วก็ผมจะให้ราคาแบ่งปันด้วยนะฮะก่อนหน้านี้ผมได้แกะไว้ก็จะมีนี่เลยนะครับ เนื้อสองกษัตริย์นะครับ สอง เค สอง เค เต็มองค์รายการที่เจ็ดนะครับนี่คือ รอบที่แล้วผมได้ทำการแกะนะครับ เนื้อ สอง เค เลขสี่ห้าเก้านะครับ เลขสี่ห้าเก้าครับสองกษัตริย์ครับ ใครอยากได้ผมขอที่ห้าร้อยบาทอ่ะใครรับปิดมาครับ สองกษัตริย์ครับเลขสี่ห้าเก้านะครับวันนี้ให้ราคาแบ่งปันนะฮะ เนื้อสองกษัตริย์เลขสี่ห้าเก้านะครับ ใครรับปิดมาครับนี่นะฮะสวยๆเลย นะฮะสองกษัตริย์เลขสี่ห้าเก้านะครับ พิมพ์เต็มองค์นะครับเหรียญพัดยศนะครับอ่าใครรับปิดมานะครับนะฮะเดี๋ยวขออนุญาต เก็บนะครับเก็บก่อน นะครับ แล้วก็นะครับ อีกหนึ่งองค์ที่ผมแกะรอบที่แล้วนะครับเมื่อคลิปที่แล้วก็จะเป็น องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาลายธงชาติลงยาจีวรนะครับ นี่ฮะทองทิพย์ลงยาลายธงชาติครับดูครับลูกค้า พิมพ์ครึ่งองค์ลูกค้าสวยมาก องค์นี้เลขสี่ห้าหกนะครับ เลขสี่ห้าหกนะลูกค้านี่ เห็นไหม ชัดเจนนะครับเลขเรียงสวยๆเลยลูกค้า เลขสี่ห้าหกนะฮะนี่ สวยมากนะครับดูดูนะฮะ บอกได้คำเดียวครับนะสวยมากนะครับ องค์นี้นะฮะใครอยากได้นะครับนะเนื้อทองทิพย์ลงยาลายธงชาติลงยาจีวรครับ เลขสี่ห้าหกให้ราคาแบ่งปันองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะใครรับปิดมานะครับเลขสี่ห้าหกนะฮะสี่ห้าหกนะครับนะเอาไปเจ็ดร้อยนะใครรับปิดมานะครับอ่ะโอเคนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตนะ แกะให้ท่านชมเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์โต๊ะก่อนนะครับ จะแกะลุ้นเนื้อให้ท่านชมกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเขาการันตีนะฮะเนื้อเงินในลังนะ สองเหรียญนะก็จะมีเนื้อเงิน ลงยาแดงนะ หน้ากากทองคำและเนื้อเงินฝังเพชรนะก็ลุ้นกันว่าลังไหนจะได้เนื้อเงินหน้ากากทองคำลังไหนจะได้เนื้อเงินฝังเพชรนะครับแล้วก็ เขาการันตีนวะโลหะนะฮะในลังสองเหรียญนะครับ ก็เนื้อเงินนะสามเหรียญนวะสองเหรียญนะครับแล้วก็มีเนื้อต่างๆมากมายนะครับฝังพลอยฝังเพชรนะครับ รายการออปชั่นต่างๆมากมายนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะฮะองค์แรกเปิดขึ้นมานะฮะลุ้นกันนะครับ เป็นทองแดงซาตินครับลงยา นะครับเป็นเนื้อทองโอ้โห พิมพ์ พิมพ์ครึ่งองค์ครับลูกค้า อุ้ยสวยมากนะฮะ เป็นไงฮะ เนื้อทองแดงซาตินลงยาจีวรลงยาขอบฟ้าครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวดูเลขให้นะฮะ เลขสองเก้าแปดครับอ่าเลขสองเก้าแปดครับ สวยมากครับทองแดงซาตินครับ ใครรับองค์นี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทครับอ่าใครรับปิดมานะ ให้ห้าร้อยนะครับทองแดงซาตินนะองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันไปวันนี้นะครับอ่ะ ไปนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เนื้อชุบกระไหลเงินลงยาจีวรลายธงชาตินะครับ ชุบกระไหลเงินนะครับอู้ยสวยมาก ลูกค้า หาไม่ได้อีกแล้วนะครับพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ องค์นี้เลข หนึ่งแปดเก้านะครับเลขหนึ่งแปดเก้านะลูกค้านะ เลขหนึ่งแปดเก้านะครับสวยๆเลยนะครับ นะใครรับผมให้ห้าร้อยอ่ะปิดมาครับ ให้ห้าร้อยครับใครรับปิดมาครับ สวยๆแบบนี้ลูกค้า เห็นไงเอาไปห้าร้อยครับอ่ะปิดมานะครับสวยๆแบบนี้นะครับอ่ะ ถัดไปนะครับเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับเปิดขึ้นมานะฮะ เนื้อทองทิพย์หน้ากากอาบาก้าลงยาจีวรครับ ทองทิพย์หน้ากากอาบาก้าลงยาจีวรนะครับนี่สวยๆเลย เหรียญนี้เลขเท่าไหร่เอ่ย แป๊บนึงนะเช็คเลขให้ แปะใบรายการบังเลขนะฮะ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะครับลูกค้า ตัดเลยนะฮะเดี๋ยวดูเลขให้นะครับ นี่ครับเนื้อทองทิพย์ครับ ลงยาจีวรหน้ากากเป็นอาปาก้าครับผม องค์นี้เลขสี่สามหกครับนี่ลูกค้าชัดเจน สี่สามหกครับสวยๆแบบนี้นะฮะใครรับผมขอให้สี่ร้อยบาทครับ ใครรับปิดมาครับทองทิพย์หน้ากากอาปาก้าลงยาจีวรเอาไปสี่ร้อยครับปิดไป นะครับปิดไปนะฮะ ราคาแบ่งปันครับนะครับ ราคาแบ่งปันนะฮะ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ลุ้นกันไปนะครับ เป็นอาปาก้าซาตินครับลงยาจีวรฝังพลอยแดงพิมพ์เต็มองค์ครับโอ้โห ฝังพลอยแดงครับสวยมากครับอาปาก้าซาตินฮะ เลขสามสามเก้าครับอาปาก้าซาตินผมขอเจ็ดร้อยครับอาปาก้าซาตินฝังพลอยครับ ฝังพลอยแดงครับขอเจ็ดร้อยครับใครรับปิดมาครับอ่า ใครรับปิดไปนะครับขอเจ็ดร้อยครับอ่ารายการถัดไปนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ นี่เลยลูกค้า เนื้อ สาม เค ครับอ่าสามกษัตริย์นะครับพื้นเงินขอบทองนะฮะองค์พญานาคเป็นนาคนะครับ เลขสองแปดหนึ่งครับอ่าสองแปด สองแปดหนึ่งสองแปดศูนย์อ่าสองแปดหนึ่งนะลูกค้านี่ สาม เค สองแปดหนึ่งครับอ่าเอาไปห้าร้อยบาทปิดไปครับสามกษัตริย์ครับ ใครรับปิดไปครับอ่า ใครรับปิดมาลูกค้านะครับงานป๋องสุพรรณนะครับนะตอนนี้ขึ้นรุ่นละพันแล้วนะลูกค้า นะผมให้ราคาแบ่งปันทุกท่านไปนะครับเนื้อกระไหลนาคลงยา จีวรลงยาขอบแดงครับกระไหลนาคครับ โอ้ยกระไหลนาคนะลูกค้า นี่คือเนื้อกระไหลนาคนะลูกค้าลงยาจีวรลงยาขอบแดงนะครับ เลขสองเจ็ดเจ็ดนะฮะใครรับปิดไปห้าร้อยบาทครับปิดไป นะครับปิดไปห้าร้อยนะครับใครรับปิดมานะครับ ท่านไหนเอา หลายเหรียญเอาเยอะเดี๋ยวลดให้นะครับท่านไหนเอาหลายเหรียญนะครับ เปิดขึ้นมานะครับเป็นเนื้ออาปาก้าครับ อาปาก้าลงยาลายธงชาติครับโอ้โหสวยมากเต็มองค์ครับลูกค้า อาปาก้าลงยาลายธงชาติครับ เดี๋ยวผมเช็คเลขให้ครับ เลขสองร้อยห้าสิบครับอาปาก้าลายธงชาติครับ อ่าใครรับปิดไปห้าร้อยบาทครับใครรับปิดไปห้าร้อยอ่าปิดไปครับใครรับปิดมา ปิดไปห้าร้อยนะครับใครรับปิดมาเลยนะครับ ใครรับปิดมาห้าร้อยครับ อัปปาก้าซาตินครับผม โอ้โหสวยมาก อัปปาก้าซาตินเต็มองค์ครับ ลงยาจีวรครับ เลขเท่าไรเอ่ย เลขเก้าเจ็ดครับ ลูกค้าชัดเจน เลขเก้าสิบเจ็ดชัดเจนครับนี่ สวยมากนะครับสวยจริงๆครับลูกค้าเห็นไหม สวยมากนะนี่ ดูดีนะฮะ ดูหน้าหลวงปู่จือครับ เหมือนเป๊ะครับ รายละเอียดต่างๆครับ สวยมากครับ นี่เห็นไหมลูกค้า สวยงามนะฮะตูมตามการันตีครับ อ่าใครรับปิดมานะครับองค์นี้เปิดให้ห้าร้อยบาทพอ นะใครรับปิดมาครับเอาไปห้าร้อยลูกค้า ใครรับปิดมานะครับองค์นี้นะครับ ปิดไปห้าร้อยนะครับเราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับเนื่องจากว่าพระก็มีหลายรุ่นอยู่เหมือนกัน นะครับเปิดขึ้นมาเป็นทองทิพย์ครับลูกค้า นี่คือทองทิพย์ลงยาลายธงชาติเต็มองค์โอ้โห เลือกเอาเลยลูกค้าเอาไปห้าร้อยปิดไป เลขสองหนึ่งสี่นะให้ต่ำกว่าทุนนะครับ นะครับเลขสองหนึ่งสี่เอาไปห้าร้อยทองทิพย์ลายธงชาตินะครับปิดไปนะครับใครรับปิดไป นะครับใครรับปิดไปนะครับ ลงยาสวยๆนะครับส่งฟรีทุกรายการนะครับ ปิดไปนะครับ เนื้ออัปปาก้าซาตินครับครึ่งองค์นะครับเลขสามหนึ่งสอง อัปปาก้าซาตินสวยมากปิดไปห้าร้อยบาทใครรับปิดมานะใครรับปิดไปห้าร้อยครับ อัปปาก้าซาตินเลขสามหนึ่งสองงานป๋องสุพรรณนะครับ นับวันยิ่งมีราคานะยิ่งหายากนะฮะเก็บได้ให้รีบเก็บนะครับ วันนี้ราคาแบ่งปันนะฮะ ปกติผมขายรุ่นละหกร้อยนะฮะ อัปปาก้าลงยาพื้นนะฮะนี่ลูกค้า อัปปาก้าลงยาน้ำเงินครับอ่าใครรับปิดมา องค์นี้เลขเท่าไหร่นะครับ เช็คเลขให้ครับ องค์นี้เลข แป๊บหนึ่งนะฮะ เลขสองเก้าเจ็ดนะครับลูกค้า สองเก้าเจ็ดอ่ะปิดไปห้าร้อยลูกค้า อ่าอาปาก้าลงยาน้ำเงินสวยๆแบบนี้คุยพื้นด้วยเอาไปห้าร้อยใครรับปิดไป นะครับ เอาไปห้าร้อยใครรับปิดไปเลยนะครับ ราคาแบ่งปันครับเปิดขึ้นมาครับอาปาก้าซาตินครับ ลงยาฟีนิกซ์ด้วยฮะโอ้โหองค์นี้ นี่ชอบเป็นการส่วนตัวนะฮะอาจารย์ป๋องสุพรรณบอกว่ารับซื้อองค์ละ สองพัน นะ เลขสามแปดศูนย์นะ องค์นี้ผมขออนุญาตเก็บไว้แล้วกันนะครับ ลงยาฟีนิกซ์นะเก็บไว้นะครับ ไว้แล้วกันไม่เปิดแล้วกัน ชอบเป็นการส่วนตัว นะครับ อาจารย์ป๋องสุพรรณบอกรับซื้อองค์ละ สองพัน นะฮะลงยาฟีนิกซ์ ทองแดงซาติลงยาจีวรครับอ่า เลขสี่เก้าเจ็ด สวยมากลูกค้า สี่เก้าเจ็ดครับเอาไปห้าร้อยลูกค้าปิดไป นะครับ เอาไปห้าร้อยครับปิดไปครับอ่ะราคาแบ่งปันทุกท่านอีกแล้ว นะครับถัดไปครับ ราคาแบ่งปัน เปิดขึ้นมาเป็นเนื้ออะไรเนื้อชนวนโบราณครับอ่า อู้ชนวนหน้ากากอาปาก้านะครับนี่ ชนวนป๋องสุพรรณนี่แพงนะลูกค้า ชนวนนะครับลังชนวนแพงมากนะครับรุ่นนี้นะฮะบอกไว้ก่อนนะครับ เลขเท่าไหร่ เลขห้าสามเจ็ดนะครับลูกค้า นะฮะเลขห้าสามเจ็ดใช่ไหมฮะ ห้าสามเจ็ดนะครับชัดเจนนะครับ เลขห้าสามเจ็ดนะฮะชนวนหน้ากากอวกาศครับ ชนวนหน้ากากอวกาศนะครับชนวนของป๋องสุพรรณแพงมากนะฮะใครรับเอาไปสี่ร้อยครับ ชนวนหน้ากากอวกาศครับอ่ะปิดไปสี่ร้อยนะครับ ใครรับปิดไป นะฮะราคาแบ่งปันนะครับแบ่งปันทุกท่านไปนะครับ องค์นี้ครับเนื้อทองแดงลงยาขาวครับโอ้โห ลูกค้าดู สวยไหม ทองแดงลงยาขาวครับ เลขหนึ่งแปดสองครับปิดไปครับห้าร้อยครับอ่ะให้ไป แบ่งไปห้าร้อยนะครับ แบ่งไปองค์ละห้าร้อยครับ ราคาแบ่งปันครับ เหลือเท่านี้นะยี่สิบองค์สุดท้ายลูกค้า อย่าลังเลนานนะฮะของดี นะครับเก็บได้สร้างน้อยงานป๋องสุพรรณและเป็นหลวงปู่จื่อด้วยพุทธคุณสูง นะครับพระบริสุทธิ์พระอรหันต์เก็บได้ขึ้นคอคล้องกันยาวๆนะครับทองทิพย์ลงยาเขียว เลขสี่สองหกนะครับ โอ้สวยมากเอาไปห้าร้อยลูกค้า ปิดไปห้าร้อยครับ รายการที่อ่าเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดนะครับ นี่เลยลูกค้า อาปาก้าลงยาจีวรฝังพลอยม่วงครับโอ้โห องค์ฝังพลอยนี่ไม่อยากให้ใครเลยนะส่วนตัวอยากเก็บเก็บไว้หมดเลย นะครับ เลขสองสองสี่ครับอ่าใครรับปิดมา ใครรับเอาไปเจ็ดร้อยนะใครไม่รับผมเก็บอ่ะเก็บก่อนอันดับแรกนะครับ ฝังพลอยเก็บไว้นะถ้าเอาก็เอาไปเจ็ดร้อยถ้าไม่เอาผมก็เก็บนะฮะ ชอบงานแบบฝังเพชรฝังพลอยนะครับ นี่เลย สาม เค ครับ สามกษัตริย์พื้นเงินขอบทององค์ทอง องค์พญานาคเป็นนาคนะครับ สาม เค นะครับเลขเท่าไหร่เอ่ย สามอะไรไม่รู้ เลื่อมถุงนะลูกค้านะ พระติดถุงนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ เลขสามหนึ่งหกครับอ่าชัดเจนเลขสามหนึ่งหกครับ สาม เค ครับนาทีทองเอาไปห้าร้อยปิดไปลูกค้า นาทีทองครับเอาไปห้าร้อยครับลูกค้าครับปิดไปครับ ชอบองค์ไหนเลือกเลยครับนาทีทองฮะใครไวคนนั้นได้ฮะเหลือยี่สิบองค์สุดท้ายครับ บอกได้คำเดียวฮะ เก็บกันยาวๆครับงานป๋องสุพรรณครับชุบทองโบราณครับ หุยเลขแปดตัวเดียวลูกค้าใช่ไหมฮะ ชัดเจนครับเลขแปดตัวเดียวครับ เลขแปดตัวเดียวครับผมโอ้โหชัดเจนลูกค้า อู้จมูกสวยๆเลยเป็นไง นะครับเลขแปดตัวเดียวครับชัดเจนนะฮะ ลงยาน้ำตาลนะลงยาเขียวชุบทองโบราณเลขแปดครับ ใครรับเอาไปเจ็ดร้อยลูกค้าให้เจ็ดร้อยนะครับให้เจ็ดร้อยนะครับเลขแปดตัวเดียวนะครับอ่ะ ปิดไปนะครับ ปิดไปนะครับ ปิดไปครับ องค์นี้ครับทองทิพย์ผิวลุงลงยาขาวลงยาจีวรนะครับ โอ้โหงานลุงลุงนี่สวยมากนะลูกค้าโอ้โห ดูนะ ดูหน้าหลวงปู่จือนะฮะ สวยไหม โอ้โหอย่างสวยครับ ดูครับ ดูครับเหรียญมีชีวิตครับนี่ เหรียญมีชีวิตจริงๆนะนี่ สวยมากลูกค้า เลขเจ็ดสองครับ ชัดเจนนะลูกค้านะ เอาไปห้าร้อยใครรับปิดไปครับห้าร้อยลุงลุงแบบนี้ ห้าร้อยปิดไปครับปิดไปนะครับ ถัดไปนะครับ เบอร์สี่สิบแปดนะครับ เบอร์สี่สิบแปดเปิดขึ้นมาเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาพื้นแดงลงยาจีวรนะฮะ อาอุ้ยอัปปาก้าลงยาแดง นี่มาแล้วอัปปาก้ายาแดงครับ เลขหนึ่งเจ็ดแปดเกือบหนึ่งหกแปดนะ อัปปาก้ายาแดงผมขอเจ็ดร้อยใครรับปิดมานะอัปปาก้ายาแดงขอเจ็ดร้อยใครรับปิดมานะไม่มีใครรับผมก็เก็บเข้าตู้เซฟเลยอัปปาก้ายาแดง ยังไงซะยาแดงก็คือแรงที่หนึ่งนะครับอ่ายาแดงแรงที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับลูกค้า นี่เลยนะฮะทองทิพย์ลงยาขาว เลขสามหกแปดนะสามหกแปดนะเอาไปห้าร้อยครับปิดไปห้าร้อยปิดไปนะทองทิพย์ลงยาขาวเลขสามหกแปดนะครับ ถัดไปนะครับถัดไปนะฮะ เนื้อทองแดงครับลงยาขาวขอบเขียวครับ ทองแดงลงยาขาวขอบเขียวครับสวยมากลูกค้า จมูกสวยๆเลย นะฮะ เลขสามเจ็ดห้าครับ สามเจ็ดห้าเอาไปห้าร้อยลูกค้าปิดไป สวยๆแบบนี้เอาไปห้าร้อยครับปิดไปครับอ่าปิดไป นะจะหมดแล้วจะหมดแล้วนะครับอ่าเบอร์เก้าดูซินะครับ เนื้อเงินยังอยู่ไหมนะครับ ทองทิพย์ซาตินครับ เลขหนึ่งสี่หนึ่งหามเงินหามทองทองทิพย์ซาตินครับเอาไปห้าร้อยลูกค้าปิดไป นะใครรับปิดไปอ่าเดี๋ยวซูมให้ดู ปึ๊บโอ้โหดูหน้าก่อน ดูครับดูครับ ดูครับ สวยไหมฮะ ผลงานการันตีคุณภาพครับอ่าอาจารย์ป๋องสุพรรณการันตีครับ เอาไปห้าร้อยนะลูกค้าปิดไปนะครับ ถัดไปนะฮะเบอร์สามเก้านะฮะ สามสิบเก้านะครับ อุ้ยบลูไทเทเนียมครับ ลูกค้า ฝังพลอยแดงด้วยครับ รายการนี้สุดจริงๆครับ เลขสามสิบสามด้วยฮะ โอ้โห ดูครับ เลขสามสิบสามด้วยฮะ โอ้ใครรับเอาไปพันหนึ่งฮะให้หนึ่งพันบาทครับบลูไทเทเนียมครับ ฝังพลอยแดงครับเลขสามสิบสามลูกค้าชัดเจน สามสิบสามนะ ชัดเจนนะบลูไทเทเนียมครับดูครับ หน้าหลวงปู่จือนี่ยิ้มแบบมีความสุขเลยไหม นี่ขนาดสวยทะลุถุงซีลนะของแท้ สวยทะลุถุงซีลลูกค้าเห็นไหม สวยมากนะครับนี่ขนาดอยู่ในถุงซีลนะครับอ่าไม่มีใครรับผมปิดนะองค์นี้ผมเก็บนะเอาไป หนึ่งพัน นะฮะอ่าเก็บเข้าตู้เซฟก่อน นะครับปิดไปขอ หนึ่งพัน บาทอ่า ถัดไปนะครับ เนื้ออาปาก้าซาติน ลงยาแดงลงยาจีวรเลขห้าเจ็ดสองครับ โอ้โห อาปาก้าซาตินครับลูกค้า ลงยาแดงขอบเขียวครับ สวยมากครับยังไงยาแดงก็แรงที่หนึ่งนะครับลูกค้า เลขห้าเจ็ดสองขอเจ็ดร้อยครับอาปาก้าซาตินยาแดงครับขอเจ็ดร้อยครับลูกค้า สวยๆครับใครไม่รับผมเก็บฮะอ่ะเก็บก่อนอันดับแรก <laughs> พูดแล้วก็เก็บเลย นะฮะยังไงซะยาแดงก็คือแรงที่หนึ่งลูกค้าเรียนตรงๆเลย นะครับ ทองทิพย์ซาตินครับลงยาจีวรฮะ องค์นี้เลขเท่าไรเอ่ย เดี๋ยวดูเลขให้แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมไม่อยากตัดถุงซีลนะฮะ เลขสองสองห้าครับ สวยมาก โอ้โห อ่ะเอาไปห้าร้อยลูกค้าปิดไป ท่านชอบองค์ไหนถูกชะตาองค์ไหนท่านปิดมานะครับ พระเลือกเจ้าของครับท่านชอบองค์ไหนท่านปิดมาให้ห้าร้อยนะครับ ชุบทองโบราณครับ ลงยาแดงครับโอ้โห ชุบทองโบราณลงยาแดงขอบน้ำเงินครับลูกค้า เดี๋ยวเช็คเลขให้ เลขสามหนึ่งสองนะก็เหมือนหนึ่งสองสามลูกค้าเอาไปห้าร้อยปิดไป ปิดไปห้าร้อยครับใครรับปิดมาครับปิดไปห้าร้อยครับอ่ะใครรับปิดมานะ อ่ะเหลือสามรุ่นสุดท้ายนะครับสามรุ่นสุดท้ายนะราคาแบ่งปันนะครับลูกค้า หลังจากผมลงคลิปนี้ไปชุบกระไหลเงินครับลงยาธงชาติครับ เลขสองแปดถูกไหม สองแปดชัดเจนนะโอ้โห ยังกับเนื้อเงินครับลูกค้าเอาไปห้าร้อยนะครับปิดไปห้าร้อยนะให้ห้าร้อยไปเลย ปิดไปนะครับห้าร้อยไป ปิดไปส่งฟรีครับลูกค้าปิดไปห้าร้อยนะลูกค้านะ นะราคาแบ่งปันทุกท่านไปนะครับ ห้าร้อยโอ้โหบลูไทเทเนียมมาอีกแล้วครับบลูไทเทเนียมหน้ากากชุบทองโบราณครับโอ้โหนี่เลยลูกค้า หน้ากากชุบทองแท้นะฮะ ชุบทองโบราณนะครับเลขเท่าไหร่เอ่ย องค์นี้ สวยมาก แป๊บหนึ่งนะผมดูเลขให้ลูกค้า เขาก็ทำถุงสเล็กเชียว เลขหนึ่งหนึ่งสามนะลูกค้านะชัดเจนนะ เห็นไหมฮะเลขหนึ่งหนึ่งสามนะฮะ ชัดเจนนะครับ เลขหนึ่งหนึ่งสามครับอ่าบลูไทเทเนียมนะฮะ หน้ากากชุบทองโบราณครับอ่า เลขหนึ่งหนึ่งสามครับ องค์นี้ใครรับเอาไปห้าร้อยนะฮะ ให้ห้าร้อยอ่ะสุดท้ายลูกค้าสุดท้ายนะครับสุดท้ายครับสุดท้ายนะฮะใครรออยู่ครับแสดงว่าเนื้อเงินก็น่าจะไปกันหมดแล้วเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับ ชนวนโบราณครับโอ้ยผมไม่ได้เนื้อเงินสักเหรียญเลยนะลูกค้านะ เลขสี่หกศูนย์ครับ เนื้อชนวนโบราณครับชนวนป๋องสุพรรณนะฮะ หน้ากากอาปาก้าลงยาจีวรครับเนื้อชนวนลูกค้า นี่ อ่ะผมให้สี่ร้อยไปชนวนแกะเจอสององค์ละ นี่นะครับ เลขสี่หกศูนย์นะครับ ชนวนนะครับอ่ะเอาไปสี่ร้อยนะส่งฟรีนะครับท่านไหนอยากจะรับองค์ไหนท่านก็ติดต่อเข้ามานะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกับเหรียญพัดยศ เลื่อนสมณศักดิ์พระราชภาวนาวชิรคุณหลวงปู่จือพันธมุตโตสำหรับวันนี้สวัสดีครับ